สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะขอมาอัปเดตผลงานอันยอดเยี่ยมของนักกีฬาไทยและก็โค้ชชาวไทยของเราในต่างแดนให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam หลังจากที่ Setter ชาวไทยอย่างฑิชาญาและก็โค้ชเต้เผด็จศึก สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมพาทีมดึ๊กซางคว้าแชมป์แรกในปีนี้ได้สำเร็จหลังจากที่ลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของรายการคัพพาวหรูบินเดียน สองพันยี่สิบสาม และสามารถคว้าชัยชนะเหนือทีมบินเดียนลองอันที่เคยพบกันในรอบแรกได้สามเซตรวดอีกครั้งหนึ่งด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปได้แบบไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมของนักกีฬาและก็โค้ชชาวไทยที่เข้าไปยกระดับทีมดึ๊กซางขึ้นมาจนประสบความสำเร็จได้ในรายการนี้ก็ได้ทำให้พวกเขาได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนลูกยางและก็สื่อมวลชนชาว Vietnam กันอย่างมากมาย โดยสื่อดังอย่างทับจี Bong Chuyen ได้มีการรายงานผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า เมื่อบอลแรกมันดีการผ่านบอลที่สองของฑิชาญาก็คือจุดที่มันสร้างความแตกต่างในเกมได้บอลนั้นพุ่งเร็วแล้วก็มักจะหาประโยชน์จากตำแหน่งที่สามโดยการดันบอลให้กับเหงียนที่ส่วนวิ่งมาตรงกลาง ส่วนผู้เล่นที่เหลือคนอื่นๆก็สามารถเล่นได้ดีมากเช่นกันในขณะที่อีกสื่อหนึ่งอย่าง Bong Chuyen Vietnam ออนไลน์ก็ได้โพสต์ด้วยความชื่นชมถึงสาวไทยของเราด้วยว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมของคุณเฮียนที่สามารถคว้าโทฟี่แรกได้ในปี สองพันยี่สิบสาม มันเป็นผลงานที่น่าประทับใจจากในทุกๆตำแหน่งของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผ่านบอลสองของฑิชาญาที่เธอได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแจกจ่ายบอลที่มันยอดเยี่ยมของเธอแต่สำหรับในส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam ทั่วไปเนี่ยพวกเขาจะมีมุมมองต่อผลงานของโค้ชเต้และก็ฑิชาญาในครั้งนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์ว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมดึ๊กซางทีมนี้เหมาะสมมากกับตำแหน่งแชมป์ตัวเซตต่างชาติเป็นขุมกำลังที่สร้างผลงานได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแมตช์นี้ Vietnam จำเป็นต้องเรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับตัวเซตต่างชาตินี้ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชม Setter ชาวไทยของทีมดึ๊กซางต่อไปด้วยว่า ในครั้งนี้มือเซตคนใหม่นั้นโดดเด่นมาก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองถึงผลงานของฑิชาญาว่า ตัวเซตคนนี้นั้นเก่งแล้วก็มีการประสานงานที่ดีอย่างมีระเบียบวินัยความแข็งแกร่งทางกายภาพของผู้เล่นของทีมดึ๊กซางก็ได้รับการฝึกฝนมาสำหรับการเล่นที่มีการวิ่งอย่างทีมไทยด้วยบอลแรกนั้นก็มีความมั่นคงและการปิดกั้นก็ทำกันได้เร็วขึ้นมากนอกเหนือจากตัวเซตแล้วฟิตเนสก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่ตัดสินชัยชนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มีมุมมองถึงเอฟเฟกต์ของการมีโค้ชและก็ผู้เล่นไทยอยู่ในทีมว่า เมื่อมีโค้ชชาวไทยและก็ตัวเซตจากประเทศไทยทีมดึ๊กซางเนี่ยก็เล่นกันได้ดีมากเลย ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีมุมมองต่อผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้ว่า มันก็เป็นไปอย่างที่คาดเมื่อมีโค้ชที่มันดีมันก็แตกต่างผู้เล่นอย่างเดิมๆแค่เพิ่มหนึ่งตัวเซตและหนึ่งโค้ชก็สามารถกลายเป็นแชมป์ได้เลยส่วนคนต่อมานี่ก็มองคล้ายๆกันไปอีกด้วยว่าเมื่อจ้างโค้ชชาวไทยแล้วก็ Setter ชาวไทยแบบนี้การได้ที่หนึ่งในรายการนี้มันก็ถือเป็นเรื่องปกติแต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีชาว Vietnam คนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนของทีมลองอานนั้นได้มาคอมเมนต์ในเชิงประชดประชันถึงการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ของทีมดึ๊กซางว่า เป็นทีมเดียวที่ใช้ผู้เล่นต่างชาติในประเภทหญิงมันน่าภูมิใจมากซึ่งจากตรงนี้จึงได้มีคอมเมนต์ต่อมาได้มาตอบกลับว่า ทั้งโลกเขาก็ใช้ต่างชาติกันทั้งนั้นล่ะ นี่คุณต้องการอะไรเนี่ย ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมของทีมดึ๊กซางในรายการนี้ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันมีส่วนมาจาก Setter ชาวไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า มันแตกต่างมากเลยเมื่อมีมือเซตคนนี้เข้ามา ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวว่า ความแตกต่างมันมาจาก Setter หมายเลขสิบสี่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงฑิชาญาว่ามือเซตชาวไทยนั้นมีคลาสอย่างมากแต่มีบางคนกลับกล่าวว่าเธอนั้นไม่ได้ดีเท่ากับลำอวน นี่ยังคงดูวอลเลย์บอลกันอยู่หรือไม่ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความคาดหวังว่า ฉันปรารถนาว่า Vietnam จะมีตัวเซตในระดับนี้สักหนึ่งคนซึ่งคนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ไม่รู้เมื่อไหร่นะที่ Vietnam จะมี Setter แบบนี้บ้าง ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงคุณภาพของฑิชาญาว่า Setter ที่ธรรมดาของประเทศไทยนั้นเก่งกว่ามือเซตของทีมชาติ Vietnam มากเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า Setter ของไทยคนนี้นั้นคุ้มเงินค่าจ้างดีกว่าตัวเซตหมายเลขหนึ่งของ Vietnam อย่างห่างไกล นั่นจึงเป็นเหตุผลเลยว่าทำไมในระดับทีมชาติการเซตของทีมไทยจึงหลอก Vietnam ได้และเมื่อมือเซตของ Vietnam ผ่านบอลพวกเขาก็แค่เพียงดักรอมันถ้าทีมดึ๊กซางสามารถแปลงสัญชาติตัวเซตคนนี้และสามารถคว้า โอ เอช ต่างชาติดีๆมาอีกสักคนพวกเขาก็จะสามารถครองแชมป์ระดับประเทศได้อย่างยาวนานเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงตัดพ้อว่า หลังจากที่ฉันได้ดูทัวร์นาเมนต์นี้ฉันก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับสองตัวเซตของทีมชาติ Vietnam แล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้ชมเกมนัดชิงชนะเลิศนี้ว่า ในตอนนี้เนี่ยฉันได้เห็นถึงความสำคัญของมือเซตเลยตูลินนั้นได้กลายจากคนงุ่มง่ามมาเป็นคนที่ตีสามเมตรได้อย่างปังมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองคล้ายๆกันถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ตูลินเนี่ยยกระดับขึ้นมาอย่างมากเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงผลงานของผู้เล่นดึ๊กซางที่เป็นแชมป์ในรายการนี้ว่าคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั้นคือฑิชาญาหลังจากนั้นก็คือตูลินและก็ถีซวนส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงความสำเร็จของทีมดึ๊กซางต่อไปว่า Setter นั้นถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอย่างแท้จริงแต่ว่าคนที่ไขกุญแจสู่แชมเปี้ยนของทีมดึ๊กซางนั้นคือโค้ชชาวไทย ฉันได้สังเกตว่าลีลูเยนนั้นได้รับคำสั่งแล้วก็สามารถทำตามนั้นได้ดีมาก มันจึงชัดเจนเลยว่าชัยชนะของทีมดึ๊กซางมาจากการโจมตีที่ถูกกำกับโดยโค้ช ส่วนนั้นก็ตีสามเมตรได้ค่อนข้างมากควบคู่กับการจ่ายบอลที่ดีไปที่ตำแหน่งสอง สาม สี่เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนจับได้ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงโค้ชเต้ต่อไปว่าถ้ามีรางวัลเนี่ยโค้ชชาวไทยจะต้องได้ไปในทันทีเลยส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงผลงานของโค้ชเต้แล้วก็ฑิชายาว่าเฮดโค้ชแล้วก็มือเซตชาวไทยเนี่ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเลยว่าทีมดึ๊กซางนั้นคือตัวเต็งในรายการชิงแชมป์แห่งชาติในปีนี้ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาถามด้วยความสงสัยว่า Setter ชาวไทยเนี่ยจะยังถูกจ้างในรายการชิงแชมป์แห่งชาติอีกด้วยหรือ ซึ่งก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ตอบว่า เธอได้เซ็นสัญญาเอาไว้ห้าปีแล้วซึ่งจากตรงนี้ชาว Vietnam อีกหนึ่งคนที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้จึงได้มากล่าวต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแชมป์ในรายการชิงแชมป์แห่งชาติมันก็คงจะไม่พ้นมือของทีมดึ๊กซาง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาว Vietnam ถึงผลงานของโค้ชและก็ผู้เล่นชาวไทยของเราหลังความสำเร็จของทีมดึ๊กซางในรายการนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้มีข้อพิพาทที่เป็นดราม่าเล็กๆในมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam กันอยู่ด้วยครับหลังจากที่การประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในรายการนี้ไม่มีชื่อของฑิชายาบุญเลิศเป็น Setter ยอดเยี่ยมอย่างที่หลายๆคนได้คาดการณ์กันเอาไว้อันทำให้มีแฟนๆชาว Vietnam หลายคนออกมาคอมเมนต์แสดงความไม่เห็นด้วยกันเป็นจำนวนมากเพราะหลายคนนั้นมองว่าฑิชายาเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนี้มากกว่าคนที่ได้ตำแหน่งนี้อย่างมือเซตของทีมลองอัน อย่างเช่นแฟนลูกยางคนนี้ที่ได้มองว่า มันเหมาะสมกว่าที่ตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมจะเป็นของ Setter ชาวไทยหรือว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกช็อกกับผลรางวัลในครั้งนี้ด้วยว่าโอ้ my god ฑิชายาของฉันหายไปไหน ส่วนชาว Vietnam คนถัดมานี่ก็ได้มาบ่นถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ผู้จัดนั้นลำเอียงมากตำแหน่งมือเซตมันต้องเป็นของผู้เล่นไทยในขณะที่อีกหนึ่งชาว Vietnam ที่เป็นแฟนของทีมลองอันนี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกด้วยว่า ฉันเป็นแฟนของทีมลองอันนะแต่รางวัลมือเซตที่ให้กับคิมทัวร์แบบนี้มันไม่ดีเลย ต้องให้มือเซตไทยถึงจะถูกต้อง ซึ่งแฟน Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มองถึงผลรางวัลนี้ด้วยว่าการให้รางวัลนี้กับคิมทัวร์เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสปอนเซอร์ของทีมแต่ว่ามือเซตที่ดีที่สุดนั้นคือ Setter ใหม่ชาวไทย แต่อย่างไรก็ตาม ในมุมมองของสื่อลูกยางของ Vietnam แล้ว ผลงานของฑิชาญาก็ยังได้รับการยกย่องอยู่เป็นอย่างมากครับ โดยที่เพจอย่างทับจี Bong Chuyen ได้มีการยกให้เธอเป็นทั้ง เอ็ม วี พี และก็ Setter ยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้ ในขณะที่อีกสื่อหนึ่งอย่างเคทหน่อย Bong Chuyen ก็ยกให้ฑิชาญาเป็นมือเซตยอดเยี่ยมในรายการนี้ตามมุมมองของพวกเขาด้วยเช่นกัน และนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ